ครูพี่เบล ภาษาพาเพลิน และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ
งานวิจัยนี้นะคะก็ชื่อว่าการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ด้วยหมวกหกใบคำถามที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ด้วยหมวกหกใบนะคะ นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์เป็นอย่างไรบ้างนะซึ่งตัวแปรต้นนะคะจะใช้เทคนิคหมวกหกใบนะคะในการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ของนักเรียนค่ะ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยครูนะคะนักเรียนก็จะได้รับการฟังเรื่องเล่าจากครูนะคะ มีทั้งหมดวรรณกรรมทั้งหมด ห้า แบบนะคะ หลังจากนั้นค่ะเมื่อนักเรียนได้ฟังเรื่องเล่าแต่ละแต่ละวรรณกรรม ห้า แบบที่เลือกมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเข้ากลุ่มค่ะ แล้วแต่ละกลุ่มนะคะก็จะได้รับใบงานค่ะ เพื่อไปวิเคราะห์ประเด็นคำถามนะคะ ตามหมวกแต่ละสีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในคาบที่ได้วิเคราะห์ตามหมวกแต่ละสีแล้วนะคะ ก็นำข้อมูลที่ได้มาแลกเปลี่ยนร่วมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแผนนะคะ ใช้แผนทั้งหมด ห้า คาบเรียนคาบละ ห้าสิบ นาทีค่ะ อย่างวรรณกรรมที่บอกไปนะคะ มีนิทานเรื่องปลาบู่ทองนะคะ ก็คือเด็กจะได้ฟังทั้งเรื่องเล่าจากครูค่ะ แล้วตอนที่ไประดมสมองนะคะ นักเรียนก็จะช่วยกันอ่านนะคะ แล้ววิเคราะห์ตามประเด็นสีของหมวกแต่ละใบนะคะ เพื่อเชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ช่วยในการฝึกคิดวิเคราะห์ค่ะ ก็จะได้ฝึกวิเคราะห์ตามประเด็นนะคะ อย่างเช่นหมวกสีแดงนะคะ อ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรคะ ที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับวรรณกรรมนะคะ เรื่องที่เรียนมสามของอิสริยานะคะ ลักษณะกิจกรรมก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ มีหมวกแต่ละสีมาให้นะคะ นักเรียนได้ระดมสมองนะคะ อย่างในภาพกิจกรรมนี้นะคะ มีการให้ active learning นะคะ ออกมาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ จับคู่ค่ะ แล้วก็ยังมีการใช้บทความนะคะ ที่เป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีการใช้ข่าวนายกอิงนะคะ ตอนนั้นประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นข่าวที่ทันกระแส แล้วก็ยังมีเอารางวัลซีไรต์มาให้นักเรียนอ่านด้วยค่ะ จากเรื่องของ เจ้าหญิงนะคะ ตามหมวกแต่ละใบค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ เวลาที่ แบ่งกลุ่มให้นักเรียนทำบางครั้งนักเรียนจะไม่อยากคิดเองค่ะ ก็จะ เรียกถามครูตลอดเวลาเลยนะคะ ก็พอเล่าเรื่องไปแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถวิเคราะห์นะคะ มีทักษะการอ่านวิเคราะห์ที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่เอามาใช้ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าชายน้อยค่ะ ในเรื่องสุดท้ายนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่นักเรียนค่อนข้างจะชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างมสามนะคะ เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ เขาก็อาจจะชอบเรื่องกับความรักนะคะ อินกับเจ้าชายน้อยมากค่ะ นี่ก็แต่ละคาบนะคะ กิจกรรมลักษณะเดียวกันแค่เปลี่ยน ก่อนที่จะทำการเก็บข้อมูลนะคะ ก็ได้มีการ pre-test ไปก่อนนะคะ แล้วก็ post-test ด้วยแบบทดสอบปรนัยนะคะจำนวน สามสิบ ข้อค่ะ พบว่าก่อนจัดการเรียนรู้นะคะ นักเรียนมีคะแนนที่ค่อนข้างต่ำค่ะ บางคนอ่ะอาจจะตกเลยก็มีนะคะ แต่หลังจากที่ได้ใช้หมวกหกใบในการอ่านคิดวิเคราะห์ไปแล้วนะคะ นักเรียนมี คะแนนที่สูงขึ้นค่ะ อาจจะประมาณ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนเอามาหารเนาะ นักเรียนได้สูงสุดประมาณ เก้า คะแนนนะคะ ซึ่ง ค่ามีเดียนนะคะขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดสองห้า ค่ะ ส่วนหลังเรียนนะคะ เอส ดี ค่ะเป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นั่นแสดงว่าการใช้เทคนิคหมวกใบนะคะช่วยให้พัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ให้ดีขึ้นค่ะ โดยภาพรวมนะคะนักเรียนมีความสนใจนะคะในกิจกรรมหมวกหกใบ เพราะว่าได้เอาวรรณกรรมนอกแบบเรียนมาให้นักเรียนได้อ่านนะคะ มีความสนใจมากทำให้การเรียนมีความสนุกสนานแล้วก็น่าสนใจนะคะ ได้ทำการถามนักเรียนนะคะ เป็นแบบสอบถามแบบอัตนัยให้นักเรียนถามความพึงพอใจด้วยนะคะ นักเรียนก็ชอบนะคะ เพราะว่า วรรณกรรมในแบบเรียนเนาะก็จะเรียนในแบบเดิมๆพอได้เอานอกบทเรียนมาให้อ่านนะคะ นักเรียนก็จะเอาเรื่องที่ได้ฟังได้เล่าอย่างนี้นะคะ มาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงนะคะ สุดท้ายก็ ผลการวิจัยโดยภาพรวมอย่างนี้นะคะ หมวกหกใบก็สามารถพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ของนักเรียนได้ให้ดียิ่งขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมวกหกใบวิถีพาชีวีพัฒนา หมวกหกใบสื่อสร้างพัฒนา เขียนอ่านชวนศึกษาถี่ถ้วน วิเคราะห์ช่วยนำพากระจ่าง บากบั่นรอบคอบล้วนสู่เส้นทางไกล แก้วกวีมณีรักษา ครูพี่เบล